สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการสอนนะครับ น้องมือใหม่หัดขับครับถูกกดดันจากทางบ้านครับว่าต้องขับรถให้ได้นะครับเพราะว่าไปเรียนมาหลายที่นะครับ เรียนที่ไหนก็ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนก็ยังไม่ได้นะครับคนไหนว่าเก่งๆคนไหน ดีๆนะครับคนแนะนำไปปุ๊บไปเรียนก็ไม่ได้ครับ สรุปว่ามาเจอเพื่อนครับเพื่อนบอกว่านี่ ต้องมาเรียนกับพี่ตั้มเลยถ้าอยากขับรถได้นะครับ เพื่อนไม่เคยออกถนนใหญ่ได้ไม่เคยกล้าไปไหนได้เลยครับพอไปเรียนเนี่ยมันขับได้ครับแต่พอขับเองปุ๊บ ไม่ได้เลยครับไปไม่ได้ นะครับคลิปนี้ผมมาทำให้เพื่อนๆดูว่าเวลาผมสอนนะครับ นักเรียนมือใหม่ทำยังไงนะครับซึ่งเป็นเทคนิคในการสอนของผมโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งมือใหม่คนนี้ก็โดนกดดันจากทางครอบครัวแล้วคือเรียนครั้งนี้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ต้องขับรถแล้วนะครับน้องเขาก็ เครียดนิดนึงนะครับผมก็ต้องใช้จิตวิทยานะครับให้น้องเขาผ่อนคลายนะครับแล้วก็ช่วยให้เขาคลายกังวลแล้วก็สามารถ ขับรถได้นะครับซึ่งพอเรียนจบปุ๊บก็ขับรถได้เลยครับขากลับนี่ขับได้เลยนะครับขับได้เลยขับกลับบ้านได้เลยนะครับแต่ผมคลิปนี้ผมเอามาให้เพื่อนๆดูว่าเวลาผมสอนผมทำยังไงถ้าเพื่อนๆนะครับ ยังขับรถไม่ได้ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างครับว่าเราจะทำยังไงเราจะฝึกยังไงก่อนนะครับดูเป็นตัวอย่างนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับไป
แตะเบรกนิดนึงปึ๊บ แล้วปล่อยครับไหลไป เติมเร่งตามแล้วก็แตะเบรกเบาๆอีกนิดนึงก่อน ปึ๊บแล้วปล่อยไหลไปครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกมองข้างฝั่งซ้าย <coughs> รอครับรอกระจกมองข้างเบรกช้าๆก่อนเลยแล้วหมุนหมุนให้รถอยู่ในเลนซ้ายนะ หมุนโค้งมา ทยอยคืนเพราะกับเบรกช้าๆเพราะมีเลนลูกศร ปล่อยให้มันดึบเองชึบครั้งที่สองเติมคันเร่งตาม ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์มาไหมถ้าไม่มีเบี่ยงออกมานะครับ โอเค ตรงมาครับ ตรงมาเรื่อยๆครับโค้งตามทางนะ โค้งตามทางวิ่งตามทางมาเรื่อยๆวิ่งตามทางมาเรื่อยๆจับความรู้สึกให้เราอยู่กลางเลน มองไกลๆมองโค้งปลายโค้งหน่อยโค้งปลายโค้งมันอยู่ตรงไหนก็มองไป จับความรู้สึกให้เราอยู่กลางเลน แต่เบรกเบาๆนิดนึงเดี๋ยวน้ำกระเซ็น โอเค ดึงขวานิดๆให้รถอยู่กลางเลนสวยมากๆครับตรงไปครับ ตรงไป เท้ามารอที่เบรกเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ เบรกให้รถช้าลงเบรกให้รถช้าลง ช้าลงช้าลงอีกแล้วมองฝั่งขวา ถ้าไม่มีรถมาเราก็จะมองข้างฝั่งซ้ายเลยแล้วหมุนครับ แล้วไหลมาให้อยู่เลนซ้ายนะ ไหลมาแล้วอยู่เลนซ้ายครับทยอยคืน ทยอยคืนสวยครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับเปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงออกมา ชึบ เข้ามาแล้วปิดครับ ทีนี้ตรงไปก่อนครับเราอยู่เลนนี้นะเราจะโค้งไปแล้วเราจะไปโค้งให้อยู่เลนทางฝั่งขวา ตรงไปครับอยู่เลนนี้แล้วโค้งซ้ายไป ให้อยู่เลนนอกครับ ตรงไปครับคุมพวงมาลัยดีๆ ไหวไหม เอารถอยู่ไหมถ้าเราไม่อยู่เบรกนะเบรกนะเบรกครับดึงซ้ายครับดึงซ้าย คืน ตรงไปครับ ตรงไปครับ ตรงไป เดี๋ยวเอาใหม่อ๋อเดี๋ยวด้านหน้านะครับเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้าขวามือนะ ตรงไปก่อนครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ตั้งรถให้ตรงกับถนนจับความรู้สึกนะให้เราตรงกับถนนตรงกับเลน ให้รถตรงกับเลนนะครับ ขับตรงมาปึ๊บ แล้วก็ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ แล้วก็ ดูฝั่งตรงข้ามซิมีรถมาไหมไม่มีเราก็หมุนพวงมาลัยไปได้เลย แต่ก่อนจะหมุนให้กระจกมองข้างเลยก่อนเบรกช้าๆ เบรกช้าๆเบรกช้าๆทยอยคืนพร้อมกับ เติมคันเร่ง ดึงออกรถออกขวาหน่อยนึงโอเคครับ คืนโอเค เติมคันเร่งออกขวาได้ไหม เบี่ยงมาเข้ามาแล้ว โอเคตรงไปครับ เติมคันเร่งตามไปครับผมเยี่ยมครับ ปึ๊บตรงไปแล้วเราจะไปเลี้ยวขวานะครับโค้งขวานะเราอยู่เลนขวาก็โค้งอยู่เลนขวานะ เบรกชะลอนิดนึงปล่อยเบรก ตรงไปครับ เราจะไปโค้งขวานะครับ เหยียบเบรกให้รถช้าลง ปึ๊บแล้วโค้งตามทางไป จับความรู้สึกเอารถอยู่ไหมถ้ารถอยู่ก็ค่อยๆเติม ดึงออกซ้ายนิดๆโอเคเยี่ยมครับตรงไปครับ เราจะไปอยู่เทิร์นด้านหน้านะครับ ตรงไปก่อน เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ตรงมาครับ ตรงมาเท้าเหยียบเบรกให้รถช้าลง ฝั่งนู้นไม่มีรถมา รอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนหมุนให้หมด โค้งมาเตรียมตัวทยอยคืนทยอยคืน โอเค ตรงไปครับเราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้า เลี้ยวซ้ายตอนนี้เราอยู่เลนซ้ายเราโค้งไปเราก็ต้องโค้งให้อยู่ในเลนซ้ายนะ เท้าเหยียบเบรกก็ได้ถ้ามีความรู้สึกว่าเอารถอยู่ก็ไม่ต้องเหยียบ โค้งไปแล้วดึงเพิ่ม ดึงเพิ่ม ทยอยคืนพร้อมกับเติมคันเร่งครับเยี่ยม ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม เบี่ยงออกมา เข้ามาแล้วปิดครับผมเยี่ยมครับขับตรงไปครับ ขับตรงไปด้านหน้าเดี๋ยวจะออกถนนใหญ่ด้านหน้านู่นเลยนะ โอเคเบรกนิดนึงก็ดีครับเดี๋ยวน้ำไปกระเซ็นโดนพี่ไลน์แมน ตรงไปครับ ตรงไปครับ ชะลอช้าๆโอเค ตรงไปเรื่อยๆครับ วิ่งตรงไปครับออกซ้ายนิดๆขับรถนี้ให้คล่อมหลุมตรงนี้สีดำแล้วจะออกด้านหน้านู่นครับ วิ่งตรงไปครับเราจะออกถนนใหญ่ด้านหน้าครับ ดึงออกขวานิดๆเพราะว่าด้านฝั่งซ้ายมีรถขวางอยู่ ตรงไปครับ เท้ามาเราที่เบรกเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ ปึ๊บค่อยๆไป ดูฝั่งขวามีรถมาไหม เขาเปิดไฟเลี้ยวเราค่อยๆไป หมุนรอบหนึ่งรอบอยู่เลนซ้ายก่อนนะ อยู่เลนซ้ายก่อน ทยอยคืน พร้อมกับดูฝั่งกระจกมองข้างฝั่งขวาออกได้ไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาด้วย ออกได้ไหม ถ้าออกได้เติมคันเร่งตามเลยนะ ไป เติมคันเร่งตามครับสวย เยี่ยมมากๆครับดึงซ้ายนะให้โค้งซ้ายนะ โค้งซ้ายนะครับโค้งซ้ายดึงซ้ายครับนะฮะ เพราะว่ารถใหญ่เขาเบียดมันเราต้องรถชิดซ้ายไว้ก่อนก็ดีตรงไปให้รถอยู่ในเลนครับ ตรงไปแล้วโค้งขวานะครับ ดึงรถให้อยู่ในเลน ดึงรถให้อยู่ในเลนโค้งขวาไป ด้านข้างมีรถเมล์นะครับเราชิดซ้ายไว้นิดนึงเบรกชะลอช้าๆนะครับเบรกชะลอช้าๆดึงซ้ายครับ โอเคให้รถอยู่กลางเลนนะทีนี้เราต้องอยู่ตรงกลางระหว่างรถที่จอดฝั่งซ้ายกับรถเมล์ ค่อยๆไปช้าๆดึงออกขวานิดๆดึงออกขวาเบรกช้าๆเบรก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  ไหลไปครับไหลไปไหลไป ไหลไปครับไหลไป ดึงออกขวานิดๆดึงออกขวานิดๆเพราะด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรถกระบะ โอเคดึงออกซ้ายใหม่ เราวิ่งชิดซ้ายไปก่อนนะครับวิ่งเลนซ้ายไปก่อนตรงไปก่อนนะครับ ชะลอช้าๆก่อนมีแท็กซี่ชะลอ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  ไหลตามก็ไหลตามไหลตามไหลตามตรงไปเราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะวนมาอีกรอบหนึ่งนะ ตรงไปก่อนชะลอช้าๆนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ เหยียบเบรกให้รถช้าลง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 เหยียบเบรกช้าลง เลี้ยวซ้ายปล่อยเบรก โค้งมาปุ๊บพอรถปักเข้ามาปุ๊บทยอยคืนใช่ครับถูกต้องครับเยี่ยมเติมคันเร่งไปครับ อ่าฮะ ตรงไปครับ คนข้ามถนนระวังนะ ตรงไปก่อนครับตรงไปก่อนครับตรงไปก่อนตรงไปก่อน เหยียบเบรกช้าๆเหยียบเบรกช้าๆลงมีลูกหนอน ชึบไปครับไหลไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ เท้าแตะเบรกช้าๆให้รถช้าลง แล้วโค้งซ้ายไป ดึงรถให้อยู่ในเลนนะดึงซ้ายไป ทยอยคืน ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถมาไหมไม่มีเบี่ยงไปได้ครับ เบี่ยงเข้ามา ตรงไปครับเดี๋ยวเราจะไป เลี้ยวซ้ายถนนใหญ่ด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ตรงไปเรื่อยๆครับ เกร็งไหม ตรงไปครับ ครับตรงไปเบรกชะลอช้าๆให้เราคล่อมหลุมดำตรงนี้ก่อนแล้วค่อยดึงขวา แล้วดึงขวาออกไป ปึ๊บตรงไปก่อน เราจะไปเลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่ด้านหน้านะครับตรงมาก่อน เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ไหลไปเรื่อยๆก่อนให้ใกล้ๆถึงแล้วค่อยเบรกไหลช้าๆอย่างเงี้ยถูกต้องครับเบรกช้าๆให้รถช้าลง แล้วเบรกช้าๆก่อนนะดูฝั่งนู้นไหลมาไหลมาไหลมาก่อนไหลมาไหลมาดูฝั่งนู้นมีรถมาไหม หมุนรอหนึ่งรอบครับหมุนรอหนึ่งรอบไหลรถไหลด้วยหมุนรอถ้าเลนนี้ไม่มีรถมาไปครับระวังฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์ ระวังฝั่งซ้ายนะมีมอเตอร์ไซค์ค่อยๆไหลมาช้าๆครับไหลมา ช้าๆไหลมาไหลมา ไหลมา ทยอยคืนนิดนึง เติมคันเร่งตามเบาๆ นะครับอยู่เลนซ้ายก่อนนะดูกระจกมองคืนสิครับ คืนครับคืน ใจเย็นๆหนู ไปครับเอาใหม่เปิดไฟเลี้ยวขวาดูกระจกมองข้างไปได้ไหมเลนที่เราจะไปไปได้ไหม ไปได้ไหม ถ้าไปได้เติมคันเร่งตามนะ โอเค ตรงไปครับตรงไป ดึงรถให้โค้งตามทางนะครับ ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็ง ไปสบายๆขอให้รถอยู่ในเลนก็พอ โค้งตามเลนไป นะ ให้ถึงโค้งก่อนแล้วค่อยดึงถ้าใกล้ถึงโค้งก็ดึง ใช่ใช่ โค้งมาถูกต้องครับ ปึ๊บ ออกขวานิดๆออกขวานิดๆนะใช่ เท้ามาเราที่เบรกผมมีคนข้ามถนน ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆตามมองไกลๆฝั่งซ้ายฝั่งขวามีคนข้ามถนนไหม ดูดีๆวิ่งไปไหลไปเรื่อยๆก่อนไม่ต้องรีบตรงนี้คนเยอะคนข้ามถนนเยอะไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆไหลเรื่อยๆเยี่ยมตรงไปครับ ตรงไป เราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้าแล้ววนมาอีกรอบหนึ่ง ไปอีกรอบหนึ่งนะ ไปตรงไปครับ ตรงไป ลองมองซ้ายฝั่งซ้ายนะก็วิ่งสวนเลนมา ตรงไปครับผม เปิดไฟเลี้ยวแตะเบรกให้รถช้าลงช้าลง ช้าลงกว่านี้อีกช้าลงกว่านี้อีกนะฮะใช่ถูกต้องแล้วเลี้ยวไป เลี้ยวไป ปึ๊บพอรถปักเข้ามาคืน ใช่ครับตรงไปครับผม ชะลอนะดูฝั่งซ้ายฝั่งขวามีรถมาไหม ถ้าไม่มีอ่ะด้านซ้ายมีรถกระบะมาเราก็ไหลตามครับ ไหลตามไหลตามไปเรื่อยๆครับไหลตามไป แต่เบรกนิดนึงครับมีเรือลูกหนอน ปึ๊บแล้วปล่อย ขับตรงไปครับ ขับตรงไปอยู่เลนขวาได้ไหม แล้วเราจะไปเลี้ยวซ้ายนะ แต่ว่าโค้งไปเนี่ยเราต้องโค้งอยู่ทางเลนขวานะ โค้งเต็มตัวดึงรถไปให้โค้งตามทาง ดึงอีกครับดึงอีกนะฮะ ทยอยคืน ถูกต้องครับ ค้างไว้รถตั้งตรงคืนนิดนึงแล้วเติมเร่งตามได้เลยเยี่ยมมากๆครับ ตรงไปครับเดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่อีกรอบหนึ่งไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ยกเท้ามาลองที่เบรกเหยียบเบรกให้รถช้าลงก่อนมันมีน้ำ แล้วปล่อย เหยียบเบรกก่อนถึงน้ำนะพอถึงน้ำแล้วก็ปล่อยเบรก แล้วปล่อยให้มันไหลไป ถูกต้องครับ โอเค ตรงไปครับขับตรงไป ให้เราคล่อมหลุมดำข้างหน้า ปึ๊บตรงไป ตรงไปแล้วดึงรถกลับมาให้อยู่ในเลนเหมือนเดิม นะฮะเติมเร่งตามเบาๆค่อยๆเพิ่มความเร็วไปปกติเลย ยกเท้ารอที่เบรกเหยียบเบรกให้ช้าลง เหยียบเบรกให้ช้าลงเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ดึงออกขวาหน่อยสิครับรถชิดฝั่งซ้ายเกินไป ปึ๊บ ชะลอก่อนนะดูฝั่งนู้นมีรถมาไหม ไหลไปครับไหลตามรถกระบะไปแล้วหมุนรอหนึ่งรอบ ฝั่งนู้นมีรถมาไหมมอเตอร์ไซค์เขาคุยกันเขาบังให้เราวิ่งเลนซ้ายมา ทยอยคืน ทยอยคืนตึงเร่งตามเบาๆดึงรถออกซ้ายก่อนให้รถตั้งตรงกับถนนก่อนแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเข้าขวาได้ไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ เข้าได้ไหมถ้าเข้าได้เติมรถไปเลยครับ ดึงรถให้อยู่ในเลนนะตามไปครับ ตามรถเมล์ไปตามรถเมล์ด้านหน้าไปครับ โค้งไปครับโค้งตามทางไปนะ ดึงซ้ายครับ เยี่ยมครับ โค้งมา ตามไปครับตามไป อ๋อ โอเคให้รถอยู่ในเลนนะครับดึงขวา ค่อยๆดึงจากความรู้สึกให้เราอยู่กลางเลน อ่าฮะ อ่าฮะ ไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้ามันจะมีแท็กซี่จอดใช่ไหมเราก็ชิดขวานิดๆเบี่ยงออกขวานิดๆอะไรเงี้ย อ่าฮะ ใช่ครับเบี่ยงออกขวานิดๆแล้วตรงนี้เราก็ไหลช้าๆครับเท้าเหยียบเบรก รถไหลช้าๆไปก่อนเพราะตรงนี้มันมีคนเดินข้ามถนนเราต้องระวัง ไหลไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆดึงเข้าซ้ายนิดๆเขาพ้นมาแล้วก็ดึงเข้าซ้ายนิดๆนะฮะ โอเคไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆตาก็มองกวาดซ้ายกวาดขวาว่ามีคนข้ามถนนไหมถ้าไม่มีมั่นใจแล้วก็ไป เติมเร่งไปแล้วเราจะกลับเข้าด้านในเหมือนเดิมเยี่ยมมากๆครับ สำหรับวันนี้เยี่ยมมากๆเลยครับผม เดี๋ยวเรา วิธีการเลี้ยวนะ แต่รถให้ช้าก่อนเวลาจะเลี้ยวเข้าซอยจะเลี้ยวยูเทิร์นเหยียบเบรกให้รถช้าก่อน เลี้ยวเข้าซอย เหยียบเบรกให้ช้าก่อนแล้วก็เลี้ยวไปพอรถปักหัวเข้าไปก็ทยอยคืนได้เลย นะครับเท้าเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลง ดึงพวงมาลัยเลยครับหมุน หมุนพอรถปักมาปุ๊บทยอยคืนเลยครับทยอยคืนนั่นแหละครับเยี่ยมมากๆครับ เติมคันเร่งตามสวยมากๆครับเยี่ยมโอเค ตรงไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับเทคนิคการสอนของผมนะครับก็ให้เพื่อนดูเป็นแนวทางนะครับเวลาขับรถเนี่ยนะครับผมสอนนักเรียนยังไงนะครับ ก็ใช้เทคนิคการคุมพวงมาลัยก่อนนะครับเทคนิคการคุมพวงมาลัยก่อนแล้วก็ค่อยมาเทคนิคการคุมคันเร่งนะครับรถของผมผมจะใช้รถนักเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่เขาก็จะมีรถของโรงเรียนซึ่งก็จะมีเบรกที่ฝั่งคุณครูที่นั่งข้างๆซึ่งนักเรียนจะไม่รู้เลยว่าเบรกตอนไหนจังหวะไหนต้องเบรกเบรกลึกแค่ไหนไม่รู้เลยแต่ของผมผมให้นักเรียนฝึกเองนะครับให้นักเรียนจับจังหวะเองแต่ว่าต้องมั่นใจก่อน วนก่อนวนให้คล่องก่อนมั่นใจก่อนแล้วผมค่อยพาออกถนนใหญ่ซึ่งนักเรียนทำตามได้ทุกคนครับอย่างเคสนี้เหมือนกันก็โดนกดดันมา ขับไม่ได้นี่ไม่ต้องขับแล้วนะไม่ให้ขับแล้วนะครับ น้องเขาก็อยากขับรถได้นะครับเหมือนเพื่อนๆครับขับไปเรียนมหาลัยเงี้ยแต่พอโดนกดดันมาปุ๊บไปเรียนที่ไหนก็ไม่ได้สักทีมาเรียนที่นี่ได้เลยครับแม่ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับได้ขับรถไปที่มหาลัยแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับคนไหนอยากเรียนขับรถกับพี่ตั้มนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรแล้วก็ ID Line อยู่ด้านล่างนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับส่วนเพื่อนคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าเพิ่งมาเจอช่องพี่ตั้มก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับครับเจอกันครับ